หมดอายุไปแล้วต่อสัญญากันเอง โดย automatic ถ้าถามผมในฐานะดูแลศิลปิน มันเป็นไปได้ยากมาก ที่จะต่อโดย automatic เพราะอย่าลืมการที่หมดสัญญาแต่ละครั้ง เราจะต้องมาคุยเงื่อนไขกันเพิ่ม ถ้าเราทำงานดี สมมุติปีนี้สัญญา5 ล้าน ถ้าจะต่อ เราก็จะต้องคิดเงินเพิ่มอย่างเช่นอิงฟ้ากับซันซิลปีที่ผ่านมาราคาหนึ่ง จะต่อสัญญาขอเพิ่มอีก2 ล้าน ซึ่งถ้าเขาเอาเราก็เอา มันจะเป็นลักษณะของการต่อรองเพื่อทำสัญญาใหม่ ระดับมินพีชญา กับ The iCon ไม่น่าจะแบบ ต่อสัญญา automatic ซึ่งกันโดยที่หมดสัญญาแล้วก็เลยปล่อยมันผ่านไป แต่ผมว่าข้อที่เขาพูดแบบนี้ อาจจะอยากให้สัญญานั้นควบคุมมาจนถึงณตอนเนี้ย เพราะว่าการที่แอคหลังจากหมดสัญญาไปเมื่อต้นปีจนถึงเวลานี้ถ้าไม่มีสัญญาเนี่ย มินจะโดนหนักมาก ถูกไหมฮะ เพราะว่าไม่มีสัญญา แล้วไปทำหน้าที่ตรงนั้นนั่นแสดงว่าทำด้วยความเต็มใจและเป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ของตัวเอง ก็เลยหักไปว่าสัญญามันต่อเอง สัญญามันต่อเอง เพื่อให้สัญญามันโดยควบคุม แต่ผมถามว่า ระดับบริษัท ไอคอนกับมินพีชญา ต่างคนต่างจะไม่คุยเรื่องสัญญาให้สัญญามันหมดแล้วให้มันต่อเอง automatic โดยที่ไม่ลงระบุสัญญาใหม่เหรอ มันก็จะยาก แล้วไม่เรียกค่าตัวเพิ่มเหรอมันก็จะยากนะ มันก็จะอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ก็ได้อ่ะ อันนี้เป็นข้อสังเกต ข้อสังเกตที่4คือค่าตัวในสัญญาแรกเท่าไหร่ ตลอดทั้งปี ตลอดทั้งปี ไม่ต้องเปิดเผยและจนหมดสัญญาเมื่อต้นปีจนถึงตอนนี้ ได้อีกเท่าไหร่ต้องเปิดเผย แล้วก็อยากจะถาม อะไรคือแรงจูงใจให้สัญญาหมดแล้วยังทำงานต่อ จนถึงทุกวันนี้ และตอนนี้มายืนบอกว่าสัญญาหมดแล้วเนี่ย ในข้อกำหนดของสัญญาเนี่ย มันสามารถต่อได้ automatic แต่โดยปกติ การเขียนสัญญาทั่วไปผมก็ไม่ได้เห็นสัญญาไงถ้าเห็นเราจะรู้ไง ว่ามันมีไหม โดยปกติเนี่ย มันจะมีคำว่าขอสงวนสิทธิ์หากสัญญาหมดแล้วสามารถต่อสัญญากันได้เมื่อทั้งสอง ต้องให้สิทธิ์ในการต่อสัญญาก่อน หากทั้งสองเห็นพ้องต้องกันอะไรเงี้ยเป็นไปได้ เป็นไปได้แต่นั่นหมายความว่าที่เขาเขียนเอาไว้อะเพื่อเป็น priority ไม่ให้กระโดด ขอบคุณครับเพื่อไม่ให้กระโดดไปรับแบรนด์คู่แข่ง สมมติ อิงฟ้ารับพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้ท้ายสัญญาจะเขียนว่า ก่อนเมื่อยุติเมื่อสัญญาเสร็จหมดสิ้น ขอเอกสิทธิ์ในการต่อสัญญาก่อน โดยให้การเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายเป็นข้อตกลง พูดง่ายๆว่าอย่าขายคนอื่นก่อน อย่าเพิ่งขาย นะฮะ อย่าเพิ่งขายต้องคุยกับเขาก่อน ถ้าเขา happy เรา happy ก็ต่อ ถ้าเราขอเงินเพิ่มแล้วเขาให้เพิ่มเราก็ต่อ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เขาเรียกว่าสัญญา priority ในการคุยกันเพื่อให้เขาได้ต่อ และเราก็ได้ความพึงพอใจในฐานะเป็นศิลปิน แต่ถ้าเกิดอยู่ๆต่อไปเลยตั้งไม่คนไม่มองสัญญาก็ไม่ได้เพิ่มรายรับอะไรเราจะได้รู้ไง ว่าถ้าไม่เปิดสัญญาเราจะไม่เห็นข้อต่อท้าย โดยปกติไม่น่าจะยอมมีการยอมเสียเปรียบนะเธอจะ ทำงานแล้วจะไม่เพิ่มเงินเลยเหรอเมื่อทำงานให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วสัญญาเนี่ยเป็นกฎหมาย ถ้าเป็นคนที่แม่นกฎหมายเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ต่อให้สัญญาหยุดแล้วจะต่อ มันจะต้องมีการ ลงสัญญาเพิ่มแล้วมีการเซ็น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ งงและสิ่งที่งง อีกข้อหนึ่งก็คือ รายรับได้มาทุกเดือน มากน้อยแตกต่างกัน ไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ไหน ที่จะรับเงินสูงๆต่ำๆทุกเดือนอันนี้ผมพูดได้ในหลักการธุรกิจที่ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาไม่มีครับ ไม่มีฮะ มันมีอย่างนี้คือ1เก็บเงิน 100% ก่อนเริ่มงาน อันนี้ก็โหด2เก็บเงิน 50% แล้วทำงาน พอถ่าย TVC ถ่ายภาพนิ่ง ขอรับอีก 50% หรือ 30% นะฮะ ไปเรื่อยๆจนก่อนสัญญาหมด1เดือนขอรับอีก 20% สุดท้าย เราจะไม่มีการรับเงินหลังจากหมดสัญญา เพื่อให้เงินรายรับนั้นอยู่ในสัญญา อันนี้คือชัดเจน นะฮะแล้วพรีเซนเตอร์ค่าตัวชัดเจนอยู่แล้วครับกี่ล้านก็ว่ามาแล้วกี่ล้านเนี่ยสัญญาผมถึงอยากเห็นของมินไง ถ้าสัญญาเนี่ยมันจะบอกเลยว่าสัญญาราคาเท่าไหร่คุณต้องทำอะไรบ้างมันจะแจกแจงมาหมดเลย บางทีสัญญามีตั้ง10หน้า5หน้า8หน้ามันจะบอกหมดชัดเจนต้อง rundown ตามไทม์ไลน์เพราะว่า ข้อกำหนดทางกฎหมายจะควบคุมสัญญาทุกบรรทัด แล้วเราต้องปฏิบัติทุกบรรทัด อันเนี้ย บอกว่าได้เงินทุกเดือนมากน้อยแตกต่างกันเนี่ย ทำให้เราคิดนะตัวผมคิดได้ว่าการจ่ายเงิน ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในแต่ละเดือนเหรอพรีเซนเตอร์ แล้วเอาอะไรมาวัดว่าเดือนนี้ต้องมากหรือน้อย นะฮะ ทำไมเดือนสมมุตินะทำไมเดือนกุมภาได้เท่านี้ทำไมเดือนมีนาถึงได้เท่านี้ทำไมเดือน เมษาถึงได้เท่านั้นอันเนี้ยมันต้องมี ตัวคำนวณ ทีนี้พอมันมีตัวคำนวณอะไรคือความแตกต่าง มันไม่ใช่ระบบของพรีเซนเตอร์ นะฮะ มันไม่ใช่ระบบพรีเซนเตอร์สำหรับผมนะไม่ใช่ระบบพรีเซนเตอร์ ผมอยู่ในวงการบันเทิงมานานมันทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วก็อยากรู้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยน้อยมากอ่ะมันเอาอะไรมาคิดว่าน้อยมาก แล้วทำไมถึงต้องให้มันมีน้อยมากแตกต่างกันไป แล้วแต่ละเดือนโอนเงินให้ใคร อันนี้ต้องชัดเจนเพราะว่าตอนนี้น้องยังมีสิทธิ์ที่จะอธิบายให้ชัดเจนนะ เพราะว่าอย่าลืมนะเมื่อ ทาง The iCon แน่นอนผมว่ายังไงก็ต้องถูกเรียกอยู่แล้ว 1,000,000%ไปไหนไม่ได้หรอกเรียกแน่นอน สำหรับความคิดผมนะ จะผิดจะถูกว่ากันอีกทีผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาผิดนะ แต่เขาจะต้องถูกเรียกแน่ๆนะฮะ ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาผิดหรือเขาถูกเขาถูกเรียกแน่ๆเมื่อเขาถูกเรียกแน่ๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะรีดข้อมูลทั้งหมด ถึงพัทยาแล้วครับ พอรีดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยหมอน้ำมนต์สวัสดีครับเมื่อรีดข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลของเขาอะจะออกมา เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาข้อมูลของคุณอะไปให้ก่อนคุณต้อง statement ตัวเองออกมาให้ก่อน ว่าสัญญาหน้าตาเป็นอย่างไร รายรับเป็นอย่างไรผลประโยชน์เป็นอย่างไร คำว่าค่าพรีเซนเตอร์ของคุณคืออย่างไร ทำไมแต่ละเดือนทำไมคุณต้องรับรายเดือนสูงๆต่ำๆไม่เท่ากัน เป็นพรีเซนเตอร์ระดับ ตัวท็อป ดูเหนื่อยๆนอนน้อยครับ ตำรวจเขาจะเรียกแบบอ่ะ น้องมีนเป็นพรีเซนเตอร์มาทั้งหมดกี่ตัวพรีเซนเตอร์ตัวอื่นคุณรับเงินแบบไหนคุณใช้วิธียังไงในการปฏิบัติกับพรีเซนเตอร์ตัวอื่นระวังนะเดี๋ยวเขาจะต้องเรียกเช็ค อ่ะแล้วทำไมพรีเซนเตอร์ตัวนี้คุณถึงรับแบบนี้ถ้าคุณจะยืนยันว่ารับพรีเซนเตอร์ถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณรับแบบนี้พรีเซนเตอร์สมมุตินะน้องมินรับยาสีฟัน รับ2งวด ในราคา8ละ7 6สมมติ5ล้านทำไมบริษัทนี้ถอดเงินออกมาแล้วมันได้เยอะแยะมากมายแล้วทำไมต้องรับทุกเดือนสูงๆต่ำๆอย่างเงี้ยต่อให้คุณบอกว่ามันเป็น คุณจะยืนยันนอนยันว่ามันเป็นค่าพรีเซนเตอร์แต่ลักษณะของมันแตกต่างจากพรีเซนเตอร์ที่คุณปฏิบัติอยู่ในเวลาเดียวกันนะ ไม่จำเป็นต้องอธิบายเขาก็สรุปให้นะครับ คุณไม่ต้องไปไหนต่อ กฎหมายเขาก็สรุปให้ได้ เพราะฉะนั้นรีบเอา เส้นทางเงินทุกเดือนวางให้เห็น ดีกว่า แล้วพอวางเสร็จแล้วทีเนี้ยก็ถึงปลายทางแล้วจะคิดว่าไอ้เงินที่วางทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพรีเซนเตอร์ หรือยอมรับแล้วล่ะ ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ แต่เผอิญข้อตกลงในพรีเซนเตอร์คือ ถ้ามีรายรับมาเยอะก็ให้ค่าพรีเซนเตอร์เยอะอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะแบบหลบๆไปแบบผมไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะพรีเซนเตอร์ส่วนมากชัดเจนเปิดได้เลย สัญญาพรีเซนเตอร์เปิดได้เลยปึ้ง แค่นั้นเลย แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น บอยปกรณ์ คืนก็ถูกต้องแล้วต้องคืนอย่างแรก แล้วก็ยินดีคืนเงินให้ทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ถือว่าถูกอ่ะขออนุญาตแล้วกันนะ TikTok มันขึ้นว่าทำไมผมไม่ขายของอ่ะทุกคน ขอให้ผมได้ขึ้นได้ขายของหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น TikTok Commerce อ่ะทุกคนใครอยากได้อะไรก็ไปค้นหาแล้วกันนะอ่ะ น้ำพงน้ำพริกก็ได้ไปลื้อเอากระปุกละ88 บาท อันนี้ไม่ได้ขายเครือข่ายนะอ่ะซื้อกินน้ำหอมขออนุญาตตั้งหน่อยเดี๋ยวถูกปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเคสของบอยผมไม่ได้ดูทั้งหมดเดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังนะ แต่ถ้าถึงมือพี่หนุ่มอ่ะผมก็มั่นใจ ว่ายังไงพี่หนุ่มต้องยึดไปในแนวทางที่เหมาะสม ทุกคนไปกดตะกร้า น้ำพริกตาแดงคนละหนึ่งไป ขอกำลังใจ แต่ดูจากทรงแล้วอ่ะผมพูดตรงๆว่าทรงของบอยอ่ะ มันยังเป็นทรงแบบโดมปกรณ์ลำ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ทรงอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ อย่างเดียว แล้วก็มาโชว์ตัวตามงานอีเวนต์ เท่าที่ผมรู้สึกนะ แล้วก็โชว์ความน่าเชื่อถือ นะฮะ เขมรไม่เลิกปล่อยเข้าไปโชว์ความน่าเชื่อถือ แต่ไม่ค่อยเห็นการออกอีเวนต์ motivate ให้คนเปิดบิล ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนี้เราขึ้นเยอะขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นการที่บอย ออกมายุติ เป็นไปตามที่เมื่อวานผมพูดเมื่อวานใครได้ยินผมพูดบ้าง ตอน5 โมง เมื่อวานใครได้ยินผมพูดบ้างที่ผมว่าแนะนำถึงพรีเซนเตอร์แนะนำถึงคนต่างๆที่เป็นดาราว่าควรทำอะไรผมพูดชัดเจนเนาะ เพราะผมก็คุยกันนะไม่ใช่ว่าผมไม่คุย มันเป็นช่องเดียวที่คุณจะหาทางออกได้จากหนักเป็นเบา ทีนี้เนี่ย เมื่อคืนงานทุกอย่างปล่อยให้บริษัทเขาต้องเดียวดายก่อน แต่การคืนงานของคุณเนี่ยถ้าคุณโคตรแมนคุณวางสัญญาให้ดูเลยว่าสัญญานะมีอะไรบ้าง ได้ไหม เปิดสัญญาเลย เปิดสัญญา การไม่เปิดสัญญาเนี่ยทำให้หลายคนคิดว่าในสัญญาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณพูดอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ถึงแม้จะบอกยุติ การปกปิดในสัญญาและข้อตกลงมันก็กลายเป็นผิดอีกอะ ผมยังบอกนะว่าการยุติสัญญาเป็นใบเบิกทางที่ถูก แต่ถ้าการยุติสัญญาแล้วไม่ยอมเปิดสัญญา และไม่ยอมเปิดรายรับที่ได้มา มันก็ยังเป็นเข้าข่ายร่วมกันปกปิด ในข้อตกลงและเงื่อนไข มันก็ไม่ได้อีก มันก็ไม่ได้อีกอะ ทุกคนไปกดตะกร้าให้ผมหน่อย ถ้าบอยให้ดูสัญญาผมไม่ได้ดูรายการ บอยให้ดูสัญญาในรายการไหม ทุกคนไปกดตะกร้าให้หน่อยเร็วน้ำพริกเอาน้ำพริกตาแดงแล้วกัน88 บาท250 กรัมอุดหนุนหน่อย ถ้าบอยให้ดูสัญญาแล้วบอยรับผิดชอบว่าจะคืนก็คือจบ บอยรอด ค่อนข้างรอด 85% รอดถามผมนะ แสดงความบริสุทธิ์ใจชัดเจน รีบบอกยกเลิกตามข้อแนะนำ เอาสัญญาให้ดูให้เห็นถึงข้อเงื่อนไขแบบบริสุทธิ์ใจ และก็บอกจำนวนเงินในสัญญาและหน้าที่จบ อันเนี้ยค่อนข้างจบ และให้เงิน และมีคำมั่นสัญญาว่า จะนำเงิน ค่าพรีเซนเตอร์ ในสัญญาไปคืนให้กับผู้เสียหายอันเนี้ย ก็คือพูดได้เลยนะว่า น่าจะโอเคแล้ว ถามผมคือน่าจะโอเคแล้ว อันนี้ถือว่าครบละ ทุกคนไปกดตะกร้าให้หน่อยว่าอยู่โรงแรมใช่ครับโรงแรมนี้ครับ คือถ้าตามหน้าที่ผมว่า complete สมบูรณ์แล้วเพราะมากกว่านี้ทำไม่ได้ นอกจากตอนนี้ บอยก็ ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน และก็ นำเอกสาร หรือส่วนใดๆก๊อปปี้ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้ และก็ยินดีจะให้ความร่วมมือทุกประการ อันเนี้ยก็จะเป็นส่วน ที่ทำให้ เรื่องมันครบกระบวนการ ทุกคนกดตะกร้าให้กำลังใจกันหน่อยครบกระบวนการ ผมว่าเคสของบอยถ้าทำแบบนี้ก็ ถ้าถามผมอะ ก็ทำดีแล้ว จบ อ่ะเขาเอาไปแจ้งความอ่ะโอเคนี่คนนี้บอกก็ถือว่าดีไงนี่แหละ นี่แหละ นะฮะ ตอนนี้นะผมแนะนำดาราทุกคนเลยนะ ดาราทุกคนเลย ใช่ก็นี่เมื่อกี้ผมพูดไงว่าต้องเอารูปลงให้หมด ดาราทุกคนเลยนะ ดาราทุกคนเลย ดาราทุกคนเลยต้องเปิดข้อมูลอย่ากลัว มากกว่าอย่าไปอย่ากลัวและอย่ามัวแต่ไปฟังผู้จัดการหรือทนาย คุณคือคนเดือดร้อน และคนที่จะสำคัญที่สุดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ว่าวางเกมกับทนายไม่ใช่ คนที่สำคัญที่สุดที่จะไม่ให้ลุกขึ้นฮือ ก็คือผู้เสียหาย ถ้าคุณทำครบ ในกระบวนการ ผู้เสียหายจะ เปลี่ยน ถนน มุ่งตรงไปที่ The Icon กับบอสพอล คนเดียว แต่ถ้าคุณยังไม่ให้ ไม่แบมือให้เห็น คุณยังเก็บไว้ว่าอันนี้อาจจะไปใช้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบยังพูดง่ายๆยังเหมือนกับแบบเทคนิคเยอะอ่ะ ถนนเส้นนั้นก็จะมาที่คุณ อีก ผสมกับบอสพอไปเรื่อยๆ ซึ่งผมมัน ตอนนี้อย่างบอยก็จะเริ่มลอยตัวละ ทุกคนก็จะไม่กดดันบอยมาก ถูกไหมครับ ทุกคนไปอุดหนุนกันหน่อยอันน้ำพริกก็ได้เนี่ย259 บาทไป กระปุกใหญ่สุดมีอย.นะ มีทั้งปลาสลิด มีทั้งต้มยำ เลือกได้เลยคนละหนึ่งป่ะ เดี๋ยว TikTok เขาปิดช่องผมเพราะช่องนี้เป็นช่อง commerce วางไว้เป็นช่อง commerce เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับมีนผมฟังการแถลงข่าวตั้งแต่ต้นจนจบ ผมว่าประเด็นสำคัญก็คือ ทนายให้ไอเดียไว้ว่า สิ่งที่ต้องพูดเสมอก็คือว่าเพิ่งรู้รู้เดี๋ยวนี้ตกใจและยุติทันที อันนี้คือสไตล์ของ ทางกฎหมายเพื่อจะหลีกเลี่ยงความผิด โดยการเจตนา ซึ่งน้องก็ทำได้ครับน้องก็ทำได้ก็ไม่แปลกน้องก็ทำได้ แต่ทีเนี้ย พอน้องทำได้ปั๊บ มันจะต้องมีต่อละ ว่า แล้วเอกสารล่ะขอดูได้ไหม แสดงความบริสุทธิ์ใจได้ไหมพอตกใจขอดูเอกสารทั้งหมดขอดูรายรับทั้งหมดขออย่างเงี้ย มันยังไม่ครบวงจร มันยังไม่ครบวงจร แล้วมันมาเพิ่งตกใจวันเนี้ย มันก็เลยอาจจะดูแปลกไปนิดหนึ่ง มันอาจจะแปลกไปนิดหนึ่ง เอาไปอุดหนุนน้ำพริกกันเลยป่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งมีมาถูกไหม เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งมีมาผมรู้ว่าเรื่องของบริษัทนี้มีมาตั้งแต่ปี62ลองไป search ดูสิมีปี62เดี๋ยวผมโพสต์ให้เอาไหม เดี๋ยวผมโพสต์เรื่องเก่าปี62ให้ดู เรื่องก็ไม่เล็กนะ แล้วก็เรื่องที่คนเอาสินค้าไปแล้วขายไม่ได้เนี่ยมีมาตลอดตั้งแต่เปิดบริษัท แต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของการวางแผนทางกฎหมาย เพิ่งรู้เพิ่งทราบเพิ่งเห็นเพิ่งปรากฏจึงยกเลิกทันที ถ้าบอกรู้มาก่อนก็แสดงว่าตั้งใจกระทำผิดอันนี้ผมก็เข้าใจ แต่ผมว่าไม่ต้องย้ำก็ได้ว่าเพิ่งรู้ <laughs> มันจะทำให้คนสับสน มันจะทำให้ขาดน่าเชื่อถือเพราะว่าคำว่าไม่รู้เนี่ย มันใช้ทางกฎหมายได้แต่เวลาสอบสวนเนี่ย มันจะหนัก ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าผมก็พยายามจะวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์กับทุกๆคนนะ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวศิลปิน และต่อผู้เสียหาย